เราพึ่งพระพุทธเจ้าเท่านั้น พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะเอกเป็นที่ฝากเป็นฝากตาย นั่นเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ลูกหาหนีหมดก็ไม่ได้ว่าอะไร เราจะได้เข้าป่าเข้าเขาไปอย่างสบายตายตามป่าตามเขาดังที่ตั้งปณิธาน ไม่ต้องมายุ่งกับทางโลก ได้ดีเลยไหมล่ะ สอนเต้ล้นเทพตายสอนด้วยความเมตตาสอนด้วยความบริสุทธิ์ สอนด้วยความเมตตาลูกรักลูกเสมอกัน ได้อะไรดีขึ้นมาไหม มีใครได้ดีไหม ทั้งพระด้วยทั้งบาสิกาด้วยมีใครได้ดีไหมล่ะพอกัน สอนไปเถอะ ไม่มีประโยชน์ นี่แหละพระพุทธเจ้าพระองค์ ทรงท้อพระทัยก็เรื่องนี้แหละ ในสมัยพุทธกาลนะ นั่นหนึ่งในแสนพระอานนท์ที่จะมีคนดีพูดจริงทำจริงคนหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอานนท์ ก็เรียนกันทุกคนนี่ ไม่ใช่ว่าหูหนวกตาบอดนี่ มีกำลังจิตกำลังใจมีสติกำลังปัญญาทุกคนนี่ หนึ่งในแสนนะอานนท์ที่จะมีคนดีพูดจริงทำจริงเพียงหนึ่งคน ทุกวันนี้หนึ่งในล้านหนึ่ง จะมีไหมล่ะ นั่น หนึ่งในล้านจะมีไหมที่จะมีคนดีพระดี อุบาสกอุบาสิกาดีสักคนหนึ่งนี่เราจะแสวงหาหนึ่งในล้านนั่นก็เลยพูดให้ฟังมี